เปอร์เซ็นต์มันล้านคูณล้านก็ได้เนี่ย
โอ้
บ่ตะพันไอ้
พันคูณพันมันน้อยไปป่ะแม่
หน่อยไปตัว
โอ้ เข้ามากี่งวดแล้วครับคุณแม่ครับ
โอ้ยตั้งแต่พุ่นตั้งแต่ <coughs> สามเก้าศูนย์ล่างแปดเจ็ด
เออ
มาหาห้าสองมาหาเก้าสองมาหาเท่าเดี๋ยวนี้ละ
ยังไม่หลุดเลย
บ่
โอ้ เป็นสูตรคุณพ่อที่ท่านเสียไปแล้ว
ใช่
สายทหารป่ะแม่
ใช่
งวดนี้
งวดนี้
มีมีฝาก FC หรือยังแม่
ฮะ
ตัวไหนครับผมที่ฝาก FC ครับแม่ครับ
ตัวไหน
แม่ยกให้ดูนะแม่
ลูก
ครับผม
โอ้ยได้ข่าวว่าโศกหมานหลาย
แมน
ฮะ
อู้ยคือหมานแต่สูตรนี่
โซ่เครื่องเดียวดอกเครื่องหมื่น
โอ้
แม่ปันค่อยก็ได้
หมานคัก แม่ฝันกระทึก
เดี๋ยวแล้วถือสามตัวก็ล่างพร้อม
ฮะ แม่ปันเข้าสามตัวเลยเหรอครับ
อืม
จ้า
โอ
ส้องห้าสองล่ะ
โอ้ แม่ตุ๊เข้าตัวไหนครับห้าสองอ๋อจะมาเก่งด้วยกัน
ห้าสอง เอาว่าจริงพี่
อืม ครับ ทำไมไม่มาเนาะทางช่องเนาะ
อืม
ผมไปวุ่นวายอยู่กับชัยภูมิอยู่
อันเก่งเฮี้ยงก็เก่งแล้วบันบันนี้แม่แม่ปานบ้าเอาสมมติไม่แม่เลยเอาสมมติมากเอาเขาเลยถือเลขแม่เลขมาเก่งนี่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 
อืม อืม
ครับ
นี่
อืม งวดที่แล้วเข้า
โอ้เต็ม
เลขวัน
ห้า
กระดาษ
ประจำวันเลขประจำวัน
มา บ่เห็นดอกเออเอามา
งวดที่แล้วเข้าห้าสองเหรอแม่
ห้าสอง
อื
ห้าสอง
ม
งวดก่อนก็เข้าใช่ไหมงวด
เข้า เข้าสี่ห้า
เข้าสี่ห้า
เข้าสามเจ็ด
เข้าสามเจ็ด
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
เนี่ยก็ได้สามเจ็ด
ครับ อืม งวดนี้ก็เลยเก่งให้สดๆเลยนั่นแม่เนาะ
อืมอืม
งวดนี้วิ่งตัวไหนแม่
วิ่งหากับหก
อืมตัววิ่งนะ
ตัววิ่งอันนี้
หากับหกนี่วิ่งบนหรือล่าง
อันเด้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 ตัวหนังสืออยู่หัน
จ้ะ
ครับ
บนหรือล่างแม่
อัน ห้าล่างบนหก
ห้าล่างบนหกเรียกวิ่งนี่เคยหลุดบ่จ้า
บ่
แม่นสุงวด
แมน
ว้าโตอันนี้คือสูตรเต็มจังไดก็ออกอยู่ในนี่
แมน
แต่ว่าแม่ตู้ก็คัดให้อยู่เนาะ
คาดแล้วทั้งหลัง
โอ
อื้
อันนี้คือสูตรคัดคัดสำหรับผู้งบน้อยคือว่า
ม
FC อยากเลือกเอาตามใจมากก็ได้บ่แม่
อืมอืมอืม
เฮ็ดจังไดล่ะจังสิเลือกตัวมันถูกบัดนี้
โตมันเถื่อก็มันก็ตีหากับหัวก็เดียวตัว
โอ้ มันออกซุงวด
เออ
อ๋อความความหมายว่าห้ากับหกนี่แม่ให้เอาไปจับใส่สูตรนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
แม่จัดให้แล้วเลยมีหลักหาหลักหกเห็นบ่เห็นบ่น่ะ
โอ้ครับผม วิ่งห้ากับวิ่งหก
กวดห้าออกมากวดหกไป
ครับ
ห้าเอาห้าเอาเข้าใหม่ห้าห้าเอาเข้าไปนั่นเป็นหลักอันนั้นนะเป็นล่างมัน
ครับ
อืม
บนบนนี่คือหก
ครับ
บนนี่ยู่ไป
เออ
บนนี่เพิ่นจะบนหกใส่กระซังหกยังก็ตามอยู่ในหั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าห้าห้านี่เอากลับขึ้นมา
อืม
เอามาใส่ห้า
อืม
เอามาใส่ห้าน่ะ
ครับผม
ไม่จับไปแล้ว
คือจะไม่ให้หลุดเลยเป็นวะ
บ่
ก็คือวันนี้จะมีชุดเต็มให้ดูของคุณแม่เก่งให้นะฮะ
ชุดเต็มให้ดูแล้วแล้วก็เอาชุดซื่อๆน่ะ
เนาะแม่เนาะ เออ
ซื้อสิลง FC นั่นน่ะ
เออ
นั่นล่ะลงเลยมันมันมีเลขอยู่ห้ากับหกวิ่งแล้วแล้วก็จัดให้เลยจับคู่ดิ
อืม
ครับ
บ่หันถือตัวใดก่อนแม่
ถือห้าสอง
ถือถือว่าเราบ่หันนี่
ถูกหาพัน
โอ้อีแม่ถืองาพัน
งวดเมื่อกี้ถือตัวไหนแม่
ถูกห้าสอง
ถูกห้าสอง
โอ้
อังล่างมันมันมันเป่าคำว่าเป่าก็ตามร่างพร้อมนะ
โอ้
ตำบลตำล่าง
ถ้าไม่เป่านี่คือทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
คักจ้ะ
ฝากมันเด้อ
ครับ เอาแม่เก่งเลยครับแม่
เอาสดๆแล้วเนาะ
ศูนย์หก
บรรยากาศสดๆเลย
บ่มีไผมาว่าซั่นติบ่
อืม
ว่าสิมาหาอยู่มาบ่ทันได้แต่5,000พุ่นติ
อืม
ป๊าด
บ่ธรรมดาเด้แม่ตุ๊นี่
สูตรสายทหารเราเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
โอ้สายตาคุณแม่ยังดีอยู่นะครับนี่
รักเก้า
ได้เทิงบนเทิงล่างซั่นบ่
อืม
ได้5,000ว่าซั่น
โอ้เก่งแบบสดๆเลยนะ FC นะ
เอาเพิ่นกินให้
ให้แม่ได้ มีสมาธิเนาะ
มันมาก็ถึงนำติซั้น
มาทำไมว่าข้าวเศร้าคือว่างับลูกข้าวงับก็งับลูก
ฮะ
ว่าขับออกงับลูกข้าวเศร้าคือก็
โอ้ โอ้เอาไปขายหมากบ่แม่ ก็คือว่าแม่วันนี้เก่งสูตรให้เห็นเห็นเลยเนาะแม่เนาะ
แล้วแกงสูตรให้เห็นนี่นี่แกง้สูตรให้เห็นเห็นนี่
โอ ครับ
โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นเอามาพี่มาพี่มันบ่เห็นเลย
แล้วที ทีนี้มีตัวแบบเน้นๆให้ไหมแม่ มียี่สิบสี่หางนี่แหละครับ
นี่
อืมอืม
อันนี้บ่ทันได้ตัด
มันมันจัดอยู่ใน
อืมอันอันนี้เป็นชุดเต็มใช่ไหม
มันวิ่งตัวใดล่ะแม่
อันอันนี้สูตรเป็นหลักประจำประจำ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสิ
งวดซื่อๆ
้
คัดลอกกัน
FC อย่าเพิ่งว่าหลายเด้อเพราะว่ามันเป็นชุดเต็มนะครับผม
แม่ยังไม่ได้คัด
อัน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 นี้ชุดหลัก
ชุดหลักเนาะ
เฉยๆไม่ไม่ไม่ให้ซื้อตามชุดใหญ่ๆยี่สี่ตัว
โอ้ ครับครับ
มันเยอะ
มันเยอะ เดี๋ยว FC ตกใจต้องอธิบายให้ FC ฟังก่อน
เออ
แล้วมันส่วนมากอ่ะ มันจะเป็นล่างหรือบนครับผมชุดนี้
ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม
กลับด้วยไหมแม่
บางหันบางบางบางหันเข่าบน
กลับด้วยไหม
ฮะ
กลับด้วยไหม ส่วนมาก
ถ้าแม่ถามให้ไปแม่ซื้อประกับเลย
อ๋อ
แต่
ตรงตลอด
ครับ ส่วนมากไม่ต้องกลับ
แต่ว่าก็เอาไว้โลดเออจะเอาไว้น้อย
ล่าง แต่ว่าบวกล่างบวกบนอยุดแต่แต่ว่ามันก็เป็นแยกล่างคือเก่ามันหันกันแยกล่างเนาะเด่นเด่นหากับสองเนาะหาบนล่าง
ครับ อ๋อ
อันสองล่างแม่บางเสีย
ครับ
มันจะออกในสูตรนี้สู้งวดบ่แม่
สองมาล่าง เออ เขาคงวด
ก็คือวันนี้เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
สุดสุด สุดสุดประจำงวดเออสุดประจำงวดนี่
ครับ
ๆเอาชุดเต็มๆไปก่อนให้เพิ่นคัดคักๆก่อนยังมาเอามารอบใหม่
นี่ดิสุดนี่สุดเต็ม
อืมครับครับ ครับผม
นะเดี๋ยวลูกคัดลอกกับ
เดี๋ยวคัด
นี่
ไหน
ลอกก่อนนะครับ
เอาชุดเต็มๆไปก่อน
สุดเต็มเข้าไปแล้วนะ
นี่บ่ค่ะ
เอา
เออสุดเออ
นี่บ่ เอา
อ๋อ
มันเป็นหลักไม่สองหลักเด้
โอ้ครับผม
เอาอันนี้ก็ได้เอ่ะอันนี้คือเต็มสูตรเลยนี่เต็มกราบ
แมน อืม อันนี้
บ่ทันได้คัด
อันนี้ประจำงวด
อ๋อประจำงวดโอ
ให้ดู ชอบตัวไหน
ครับ
มันจะเข้าตัวไหน
้
คิดเอาจะเอาตัวไหนก็คิดเอา
อ
โอื
ม
ประจำง้วดของสายทหาร
ขายทหาร
อืม
อืมแม่ฝันดีบ่งวดนี้เที่ยงเลขแล้ว
อันพ่อได้ฝันพ่อได้เสียง
โอ้เฮ็ดสดๆบ่นี่
เฮ็ดสดๆเฮ็ดอยู่นี่
มันก็ได้นี่
เออ
ได้ได้นี่
ได้ก้อนหมู่
อาย่าเอาไปแล้วอาย่าเอาไปเอาแต่มืออ้อกอาย่าน่ะ
โอ
อืม
ครับผม
มันพ่อเอาออกคลิป
สูตรเต็มเต็มรอตัดเนาะแม่เนาะ
แล้ววิ่งอะไรแม่งวดนี้
ห้ากับหก
บนหรือล่างครับ
ฮะ
ห้ากับหกเนี่ย
ห้าล่างบนหก
ห้าล่างบนหก
อืม
งวดนี้
สายวิ่ง
วิ่งลูดเลยตัวละหมื่นเลย
อืม
เดี๋ยวจะมากบ่แม่
แต่จะพ่อใจ
เดี๋ยวจะมา
ได้หลายแท้บ่ว่างั้นนี่
ได้หาโต
โอ้บ่ได้เป็นลมคือสู่เที่ยวเลยเนาะแต่กี้นั่นเบิด 5,000เป็นลมเข้าโรงพยาบาล
มันได้ บ่ย่าน บ่ย่านได้ซ่อมกับบ่ย่าน
แม่นบ่
เออ
บ่ย้านแล้วเซาย้านแล้ว
เสียเท่าไรกับบ่ย่าน
เออ
ฮะ
แหงแหงขังแหงแหงคงบัดนี้
มันได้
มันบ่เข้า
อืม
คันคันคันแม่พิจารณาจับใส่บ่คุณคุณควรวิ่งหากับสอง
ครับ
มันอยู่อยู่ทางใต้น่ะมันมันมันสิมีอันศูนย์หนึ่งสองอันศูนย์สองหนึ่งสองสองสองก็ถือ
เออ
เอาตาศูนย์เอาตาหาหนึ่งหาสองหาศูนย์เท่านั้น
อืมงวดที่แล้ว
ไม่เอาสองสอง
เออบ่จับมาใส่สองสองสองข้างมือเจะของกูยังบ่จับใส่เอาแต่หาสอง
เออ โอ
มีในสูตร้แต่ว่าบ่เอา
บ่
สันได้เทั้งบนเทั้งล่างที่สันนี่
เออนั่นล่ะ
โอ
อืม
้บัดนี้สูตรเต็มงวดนี่คือยี่สิบกว่าหาง
ยี่สิบสี่หาง
ยี่สิบสี่หาง แต่คุณแม่คัดให้แล้ว อย่าตกใจ
อืม
อืม
เข้าใจแล้ว
เหลือบ่กี่หางเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลือสิบหาง
เออ หกจักหางหก หกหกหกจักหาง
หกประมาณบ่หลายดอกแม่หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวใกล้ๆวันแม่ก็จะตัดให้เหลือไม่เยอะเนาะแม่เนาะ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหาง
อืม อืมอืม
ครับ
บนหกหาง ล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าล่างห้าหาง
ครับ
แม่สิมีตัดอีกบ่ล่ะ มือสุใกล้มือเลขออกนี่
ฮะ เออไก่ก่อน
เดี๋ยวรอบหน้าจะมาขอสามตัวด้วยนะแม่นะ
อืม
ครับ วันนี้เอาสองตัวไปก่อนเนาะ
สองตัว
ครับ
แต่ว่า
หึ
วันที่สิบสามแม่บ่ได้อยู่
ครับ
อืม
แม่สิไปทงฝนกับน้องอำเภอทงฝน
อืม แม่จะให้มาวันไหนครับแม่
ฮะ
แม่จะให้มาวันไหน
คันถ้ามาก็มาวันที่ <coughs> สิบห้า
สิบห้าเนาะ
สิบห้า
อืม
ครับผม
สิบสามสิบสี่นี่ไปพุ่นละ
ไปทุ่งฝน
สามล้อเดินทางพุ่นละทงฝนไปเอา
โอ
โอ
เขาวมากิ้
้
เพิ่นได้เงินหลายเพิ่นไปเที่ยว
น บ่เป็นเที่ยว
เออ
เพิ่นเขาเราให้ไหมคะพี่น้องเพิ่นหั่นดอก
โอ้
โอ้สิไปยามพี่น้อง
เออเนาะอัน
ถูกเลข 5,000บ่คั่นเนี่ย
เออ
โอ้
อันน้องสาวเพิ่นชวนให้ไปเอาพาเอาสำล้อพาไป
อืม
ครับ
พี่น้องทั้งน้องสาว พี่น้องทั้งผู้เอื้อยทั้งผัวนั่น
จ้ะ
ครับผม
มั่นใจบ่แม่งวดนี้
มันคือเก่า
โอ้มีโตมักบ่ล่ะหั่นนี่โตสิหยิบ
อืม
หืม
ลอตเตอรี่ก่อนนี่มีโตให้ไปหยิบก่อนบ่เนี่ย
แบบมักส่วนตัวมี
คัน
มักส่วนโตมีบ่
ไหมครับแม่
หามัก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 ส่วนตัวนี่แม่แม่มักตัวนั้นเด้อ
อืม
ตัวใด
สิมัก อั่น <coughs> คันหานี่คันหานี่คือว่าแปดหาแม่แม่มัก
มักแปดห้า
อืมมักแปดหา
85นี่บ่
อืม คือมักส่วนตัว
มักส่วนตัว
ครับ
มีที่มาบ่หรือตั้งมัก
แปดหาความฝันที่ติดตามความฝัน
ความฝันก็ยังไม่ได้ใช่ไหมแม่
ความฝันนั่นมันจังหวัดมันออกฝันว่าปีนกัดขาห้องตายตากอยู่
อืม
ซื้อแปดหาหาแปดมันบ่ออก
ยังตามอยู่
ตามอยู่
โอ้โห
ตามตามแปดหาน่ะ
ครับ ก็วันนี้มีทั้งชุดเต็มมีทั้งชุดตัดนะครับ
หลักหกนี่ มึงเด้อหลักหกเด้อ
ครับ
หลักหกมันสิแม่มากนี่หกห้า
ครับผม
หกห้าแล้วก็หกหนึ่งหกสี่เท่านั้น
หกสี่
หกห้าหกหนึ่งหกสี่
เออ
ที่มัก มักส่วนตัวเนาะแม่เนาะ
ที่ แมน
ตัวใดก็แม่มักตัวใดก็
หกห้าหกหนึ่งหกสี่
หกห้า
อื
หกห้าเลยเด็ดเด็ด
ม
หกหนึ่งแล้วก็หกสี่
ฮะ ย้ำให้อีกสี่อีกรอบนะแม่ มักตัวไหนนะ
หกห้าหกหนึ่งหกสี่
หกห้าหกหนึ่งหกสี่
แต่ว่า หกห้าเด็ดเด็ด
หกห้าเด็ดเด็ด
คือเด็ดคักแถมมีที่มาเลยนี่
โอ้หกห้าหกหนึ่ง
เด็ดเด็ดตัวใดก็แม่
เด็ดเด็ด
หึ
เออ
เอาเด็ดเด็ด
เอาตัวใด
หก
อยากได้เด็ด
ก็
ห้าหกหนึ่งเด็ดเด็ด
หกห้าหกหนึ่งเด็ดเด็ด
เออเด็ดเด็ดก็เน้นเน้นล่ะ
โอ้
หกหนึ่ง
อืม
เข้ามากี่งวดแล้วแม่
หกห้า หกสี่เข้าพระทับปุ่นเอาตั้งแต่แปดเจ็ดเก้าศูนย์หมดละเก้าศูนย์แปดเจ็ดเท่าเดียวเนี่ยละ
อืม
ยังไม่หลุดเลย
บ่
ย้ำอีกแน่เด็ดเด็ดตัวใดก็ค่ะ
หกหนึ่งหกห้า หกสี่
อ
เด็ดเด็ดื
ม
หางเดียวเด้เด็ดหางเดียวตัวใด
หางเดียวเตี้ย
มักที่สุด
เออ
บางทีสู้กับหัวขาดน่ะ
โอ้
มีคู่เดียว
ครับผม
อืมเด็ดเด็ด
เด็ดเด็ดเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาสด
นี่นะครับ FC ครับผมอันนี้คือเป็นสูตรของคุณแม่นะฮะ อันนี้คือเป็นชุดเต็มมี 24 หาง FC จะเพิ่งตกใจนะ เดี๋ยวจะให้ดูชุดเน้นของคุณแม่อยู่นะครับผมอันนี้ให้ดูให้คร่าวๆไว้ก่อนเนาะครับผมนี่นะฮะอันนี้คือชุด 24 หางนะครับเอาเดี๋ยวเราพลิกกลับมานี่นะครับ ตัดแล้วนะครับผมอันนี้คือคุณแม่เน้นให้นะครับผมนี่นะฮะวงกลมคือเน้นเป็นพิเศษนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมครับยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ